สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมีเทคนิคนะครับในการ ทำยังไงนะครับ ให้ซอสเรานะครับใช้ได้หมดนะครับ เพราะว่า เมื่อเราซื้อซอสมานะครับ เวลาใช้งาน เวลาเราจะเอาไปรับประทานนะครับ ถ้าเรา ซื้อมาไว้นานนะครับ ปัญหาก็คือที่ก้นขวดนะครับ ลักษณะนี้นะครับเขาก็จะ ติดอยู่ก้นขวดนะครับ เราไม่สามารถที่จะ ทำการเทออกได้หมดนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมี เทคนิคง่ายๆนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้อุปกรณ์นะครับ ในการที่เราจะ ทำให้เราสามารถ นำซอสในขวดนะครับ ออกมา รับประทานได้จนหมดนะครับ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราจับที่ฝานะครับ ด้านบนแบบนี้นะครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็จับที่ก้นขวดแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ ทำการเหวี่ยงขวดไปเลยนะครับ นี่นะครับ จากนั้นก็ทำการเหวี่ยงไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็เหวี่ยงไปสักประมาณ สิบยี่สิบรอบนะครับ นี่ครับ เรามาดูใกล้ๆนะครับ ตอนนี้ ซอสเรานะครับ ก็จะไม่ติดก้นขวดนะครับ ก็สามารถ นำมารับประทานได้จนหมดขวดนะครับ ง่ายๆครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้อุปกรณ์นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามครับ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ